นี่ทุกคนผมจะมาเล่าเกี่ยวกับการตายของบอนนี่กันนะ บอนนี่อยากจะเล่นลูกโบลิ่ง เขาเลยมาเล่นลูกโบลิ่งในห้องของเขา แต่โบลิ่งก็กระแทกไปกับกำแพงแล้วก็มาชนหน้าของเขา
ปอง เออน้องหัวจุกมันริดเออ
แล้วหลังจากนั้นก็ระเบิดปุ้ม หลังจากนั้นบอนนี่สภาพก็ไม่ต่างอะไรจากกระต่ายที่ถูกกระทืบ และเขาก็ได้นอนลงไป แล้วก็ตาย และเลือดก็ไหล หลังจากนั้นมอนตี้ก็ได้โผล่มาด้วยผมทรงใหม่ของเขาใช่
ไอหยองสมน หืม ผมเท่ไหมล่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้ผมสีแดงเอ่อพอละดอกโก้พอขอร้องหุบปาก
สาเหตุการตายของบอนนี่ไม่อาจทราบที่แน่ชัดแต่คาดว่าโดน
นี่มันเป็นช่วงของฉัน ไม่รู้จักมารยาทเลย <laughs> หลังจากนั้นมอนตี้ก็ได้เข้ามาในห้องของบอนนี่
เงอะน้องกลัวหัวจุกมันริด หืม
แล้วก็เขาก็ลื่นเลือดของบอนนี่
ว้า เออ
แล้วก็จมเลือดของบอนนี่
เออ เออ
แล้วก็ทำให้เขากรีดร้อง และทำให้เขานึกได้ว่าเขานั้นต้องติด
เออนึกถึง นึกถึงอะไรบางอย่างอ๋อใช่เร็ว
เขาต้องติดป้ายระวังลื่น หลังจากนั้นเขาก็เอาป้ายระวังลื่นติดรอบตัวบอนนี่ใช่ไหมดอกโก้
แค่นี้ก็เรียบร้อย
ใช่ไหม อย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่า หลังจากนั้นมอนตี้ก็ได้ตัดสินใจว่า
เอาไงต่อดีวะ
เขาจะปิดตายห้องของบอนนี่
ปิดเลยแล้วกัน
และไม่ให้ใครเข้ามาเด็ดขาด อันนี้ตามตรงนะ มันไม่มีใครรู้เลยเว้ยว่ามอนนี่ตายอยู่ในห้องของเขา แต่เอาจริงๆนะ จริงๆมอนตี้เป็นคนดีนะ เขาเป็นฮีโร่เขาวางป้ายเตือนระวังลื่นเกือบทุกจุดในเมกา
เออแอคซะหน่อย
คนดี
พิซซ่าเพล็กซ์ใช่ไหม แต่ผมว่าบางทีมันก็เยอะเกินไปนะ และนี่คือสรุปว่าทำไมบอนนี่ถึงตาย